ช่อง Tam Jai To Day บทที่สี่เทพแห่งเกมออนไลน์รักฉันตอนที่เจ็ดสิบสาม เป็นถึงสมาชิกคนสำคัญในกิลหยงเย่เสี่ยวโสปิงเหลียงจึงเป็นเพื่อนกับซูรุ่ยเป็นธรรมดาแต่เล่นมาเกือบสี่เดือนแล้วเขายังไม่เคยได้รับข้อความส่วนตัวจากใต้เท้าหัวหน้ามาก่อนวันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับข้อความส่วนตัวจากใต้เท้าหัวหน้า เยวีนายไปเจอซูเชิงหวานเย่ที่ไหน เสี่ยวโสปิงเหลียงมองข้อความนั้นอยู่ครู่ใหญ่รู้สึกมือเย็นวาบขึ้นมาจริงๆฉันควรจะตอบยังไงดีถ้าบอกไปตามจริงจะถูกใต้เท้าหัวหน้าฆ่าปิดปากไหม หรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกให้ผ่านไปถ้าใต้เท้าหัวหน้ารู้ความจริงทีหลังจะถูกคิดบัญชีใหม่ไหม ใช้เวลาอยู่หลายวินาทีกับสงครามความคิดเสี่ยวโสปิงเหลียงคิดคำพูดอย่างรวดเร็วแล้วตอบกลับซูรุ่ยไป เสี่ยวโสปิงเหลียงบ้านผมอยู่ที่เมืองหลีเจียงผมเห็นเธอเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนไปเดินซื้อของโดยบังเอิญ เยวีนายรู้จักเธอเหรอ ซูรุ่ยตอบกลับเร็วมากถึงแม้ซูเฉิงหวานเย่ถือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเซิร์ฟหัวเซี่ยแต่นอกจากคนจากเซิร์ฟสี่ที่เคยเห็นตัวจริงของเธอแล้วคนจากเซิร์ฟอื่นน้อยคนที่จะรู้จักตัวจริงของเธอ เมื่อได้ยินเสี่ยวโสบอกว่าเขาเป็นคนหลีเจียงซูรุ่ยก็เชื่อคำพูดของเขาแล้วแต่พอซูรุ่ยทบทวนโครงเรื่องในสมองของตัวเองอีกรอบก็ไม่พบว่าเสี่ยวโสกับซูหว่านร่างเดิมรู้จักกันในโลกนี้ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ และขณะที่เห็นข้อความตอบกลับของซูรุ่ยเสี่ยวโสก็ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่และยังคงให้คำตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว เสี่ยวโสปิงเหลียงผมไม่รู้จักเธอแต่น้องชายผมอยู่กิลหลังหยาในเซิร์ฟสี่เขารู้จักซูเฉิงหวานเย่ เยวีคนของหลังหยาเคยไล่ฆ่าซูเฉิงหวานเย่ เสี่ยวโสปิงเหลียงไม่ไม่ไม่ครับไม่มีแน่นอน แม้จะไม่เห็นสีหน้าของใต้เท้าหัวหน้าแต่แค่คิดถึงสายตาเยือกเย็นคมกริบนั่นของใต้เท้าหัวหน้าที่ห้างสรรพสินค้าวันนั้นเสี่ยวโสปิงเหลียงก็รู้สึกว่าเขาถูกมองจนหัวใจเย็นยะเยือกไปหมดแล้ว ฉะนั้นเมื่อได้ยินคำถามของซูรุ่ยเขาจึงรีบปฏิเสธทันควันคิดอยู่สักครู่เสี่ยวโสปิงเหลียงก็ส่งข้อความไปหาซูรุ่ยอย่างอดไม่ได้อีกหนึ่งประโยค เสี่ยวโสปิงเหลียงผมกับน้องชายผมเป็นผู้เล่นรักความสงบเขาไม่เคยสังหารใครเลย เยวีอ้อ เยวีบอกให้เขาออกจากหลังหยาเถอะ หลังจากทิ้งประโยคสุดท้ายไว้ซูรุ่ยก็ออฟไลน์ไปอีกครั้ง เสี่ยวโสปิงเหลียงพูดไม่ออก หัวหน้าครับหัวหน้าประโยคสุดท้ายของคุณหมายความว่ายังไง หรือว่าคุณจะ ไม่รู้ทำไมเสี่ยวโสปิงเหลียงถึงรู้สึกหนาวสถานขึ้นมาอีกรอบตาเขาเป็นประกายวาบหนึ่งแล้วรีบออฟไลน์จากเกมไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเก็บค่าประสบการณ์อย่างบ้าระห่ำในวังใต้ดินมาค่อนวันตอนที่ซูหว่านออฟไลน์ตัวละครของเธออยู่ที่ระดับห้าสิบสามแล้ว พอออกมาจากการเชื่อมต่อเกมซูหว่านขยับแขนขาที่รู้สึกแข็งทื่ออยู่สักครู่เมื่อเดินออกมาจากห้องนอนก็เห็นภาพซูรุ่ยกำลังวุ่นหน้าวุ่นหลังอยู่ในครัวอย่างที่คิดไว้ไม่ผิด สองสามวันมานี้เขาไม่ได้ลงมือทำอาหารเองแต่นายน้อยซือถูของพวกเราได้ไปขุดเอาพ่อครัวใหญ่จากโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลีเจียงมาไว้ที่นี่ ไม่เพียงเท่านั้นในขณะที่พ่อครัวใหญ่ระดับห้าดาวกำลังทำอาหารคุณชายใหญ่อย่างเขาก็กำลังทำตัวเป็นผู้ช่วยพ่อครัวอย่างสนุกสนาน เมื่อเห็นสภาพของซูรุ่ยที่ใส่ผ้ากันเปื้อนยุ่งจนมือพันอยู่ในครัวซูหว่านก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าการอยู่ในโลกเดียวกับซูรุ่ยก็ไม่ได้แย่นักถึงแม้ต้องถูกแบ่งคะแนนออกไปส่วนหนึ่งแต่แน่นอนว่าครั้งนี้เขาจะสามารถเอาคะแนนไปจากมือของเธอได้หรือเปล่าก็ยังพูดยาก อาหารเย็นของเขาทั้งสองคนเป็นกับข้าวสี่อย่างซุปหนึ่งอย่างสารอาหารครบถ้วนแถมยังรสชาติอร่อยเป็นพิเศษอีกต่างหาก หลังทานข้าวเย็นทั้งสองต่างหาท่าที่สบายนั่งอยู่บนโซฟาซูรุ่ยต้องดูละครตามเวลาส่วนซูหว่านถือแท็บเล็ตอยู่ในมืออย่างสบายๆจัดการกับบัญชีหุ้นของตัวเองอย่างไม่คาออยใส่ใจจากการเล่นหุ้นระยะสั้นในช่วงนี้ในบัญชีของซูหว่านมีเงินเก็บไปแล้วหลายล้านและตอนนี้เธอเอาทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตัวเองไปลงในหุ้นของบริษัท ที เอ็กซ์ หลังจากที่หลิงเสินเปิดช่องทางข้ามเซิร์ฟหุ้นของบริษัท ที เอ็กซ์ จะขึ้นอย่างรวดเร็วและตอนนั้นเป็นเพราะเห็นโอกาสทางธุรกิจที่มีศักยภาพมากๆบริษัทจะหยุดการขายหุ้นและจะยังเสนอราคามากกว่าตลาดสามเท่าเพื่อซื้อหุ้นที่กระจายอยู่ในมือของคนเล่นหุ้นรายเล็กกลับมา เมื่อถึงเวลานั้นหุ้นพวกนี้ถึงจะเป็นอะไรที่เอาทองคำแท้มาแลกก็ไม่ยอม วันต่อมาซูหว่านยังคงสังหารมอนสเตอร์อยู่ที่วังใต้ดินชั้นแรกวันนี้เธอเจอทั้งสามคนจากกลุ่มอูเฟิงอีกแล้ว ทุกคนต่างทักทายกันนิดหน่อยซูหว่านนึกว่าพวกเขาทั้งสามคนจะไปสังหารมอนสเตอร์ที่จุดอื่นเหมือนเมื่อวานแต่ใครจะไปรู้ว่าหลังจากทักทายกันอูเฟิงกลับเดินมาหาซูหว่านอูเฟิงแกว่งดาบใส่มอนสเตอร์ตัวเล็กข้างตัวจนถอยออกไปพลางส่งคำเชิญหนึ่งมาให้กับซูหว่าน หัวหน้ากีฬาเฟิงอูจิวเทียนอูเฟิงส่งคำเชิญเข้ากีฬาให้กับคุณเข้าร่วมหรือไม่ ซูหว่านเพิ่งจะสังเกตเห็นในเวลานี้เองว่าบนหัวของอูเฟิงมีชื่อกีฬาอันใหม่เอี่ยมอยู่ กีฬาที่พวกนายก่อตั้งขึ้นเองเหรอซูหว่านไม่คุ้นเคยกับชื่อกีฬานี้คิดว่าน่าจะเป็นกีฬาที่พวกเขาก่อตั้งกันขึ้นมาเอง ใช่เสี่ยวอูอยากสร้างกีฬาขึ้นมาเล่นๆน่ะ อูเฟิงได้ยินคำพูดของซูหว่านแล้วก็ตอบด้วยเสียงทุ้มต่ำ นี่คงจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกสินะ ในโครงเรื่องเดิมตอนที่อูเป่าเป้าเข้าสู่เกมหลิงเสินซูหว่านร่างเดิมได้ลบไอดีเลิกเล่นไปแล้วเมื่อรู้ว่าไอดอลของตัวเองเลิกเล่นไปแล้วอูเป่าเป้ยเล่นอย่างไร้อารมณ์ได้ไม่กี่วันก็ออกจากเกมไปปิงหัวสิงเจอที่เล่นเกมกับเธอตลอดก็เลิกเล่นตามอูเป่าเป้ยไปเล่นเกมอื่นกันแทน ในสามคนเหลือแค่อูเฟิงที่เคยชินกับการไปไหนมาไหนคนเดียวเขายืนหยัดอยู่จนถึงที่สุดแต่เพราะนิสัยของเขาเขาไม่เคยเข้าร่วมกับกีฬาใดๆเลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงการก่อตั้งกีฬาของตัวเอง แต่ตอนนี้ซูหว่านยังอยู่ในเกมอู่เป่าเป้ยพวกเธอก็ยังอยู่ด้วยการโน้มน้าวของอู่เป่าเป้ยอูเฟิงยังก่อตั้งกีฬาของตัวเองอีกด้วย เฟิงอู่จิ๋วเทียน ต่อหน้ากีฬาที่เก่งกาจทั้งหลายพวกเขาเป็นกีฬาน้องใหม่ที่เล็กจ้อยและอ่อนแอแต่กีฬาที่ทุกคนต่างไม่คุ้นเคยและไม่เห็นดีด้วยนี้ในอนาคตข้างหน้าไม่นานจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ในเซิร์ฟ ถ้าคุณตกลงที่จะเข้าร่วมด้วย ผมจะยกตำแหน่งหัวหน้ากีฬาให้คุณ อูเฟิงพูดขึ้นมาอีกครั้งข้างซูหว่านที่จริงแล้วเขาตั้งใจจะให้น้องสาวของตัวเองเป็นหัวหน้ากีฬาเพราะชื่อของกิลนี้เหมาะกับหัวหน้ากีฬาผู้หญิงแต่เสียดายอย่าที่เสี่ยวอู่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่และเธอก็ยังระดับน้อยชื่อเสียงไม่ดังแถมยังเป็นเด็กนักเรียนอีกถ้าหากให้เธอเป็นหัวหน้ากีฬากลัวว่ากีฬาจะหาสมาชิกได้ยากอูเฟิงจึงต้องเป็นหัวหน้ากีฬาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ตอนนี้เขามีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้ว ในสายตาอูเฟิง ซูเฉิงหวันเย่เหมาะสมที่จะมาเป็นหัวหน้ากีฬาเธอมีประสบการณ์การบริหารกีฬามาหลายปีตัวเธอเองก็มีชื่อเสียงในเซิร์ฟสี่ระดับของเธอในตอนนี้ก็ไม่น้อยเชื่อว่าถ้าเธอออกปากว่าจะรับสมาชิกก็ยังมีผู้เล่นที่ไม่มีกีฬาส่วนหนึ่งยินยอมที่จะเข้าร่วมกีฬาใหม่นี้ ฉันเข้าร่วมได้แต่ตำแหน่งหัวหน้านี้ไม่ต้องหรอกถ้าคุณเห็นความสำคัญของฉันจริงๆให้ฉันเป็นรองหัวหน้าก็พอ ระหว่างที่ผู้ซูหว่านก็กดยอมรับคำเชิญของอูเฟิง เธอในตอนนี้ต้องการกีฬาหนึ่งกับคนกลุ่มหนึ่งที่เธอเชื่อถือได้คำเชิญของอูเฟิงมาได้ตรงเวลาจริงๆ คือว่า ในเวลานี้เองจู่ๆก็มีเสียงแผ่วเบาของผู้ชายดังมาจากด้านหลังของทั้งสองคน เมื่อซูหว่านหันไปก็เห็นเสี่ยวเจียวปิงเหลียงกับเทียนหยาไห่เจียวสองคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล พวกผมเข้าร่วมกีฬาของพวกคุณได้ไหม เสียงของเสี่ยวเจียวปิงเหลียงมีความละอายอยู่บ้าง ซูหว่านไม่รู้จักพวกเขาแต่อูเฟิงจำเขาทั้งสองคนได้ถ้าหากเขาจำไม่ผิดเมื่อวานสองคนนี้ยังเป็นสมาชิกของหลังหยาต่อให้ออกจากหลังหยาแล้วอูเฟิงในตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรับสมาชิกหลังหยาเก่าเข้ามาในกีฬาของตัวเอง เพราะว่าตอนที่ก่อตั้งกีฬาคำขอเดียวที่น้องสาวของเขาขอคือหลังจากที่ระดับของกีฬาอยู่ที่ระดับสามให้จัดกีฬาใหญ่หลังหยากับซื่อเทียนสองกีฬานี้เป็นกีฬาศัตรูกับกีฬาตัวเองไม่ตายไม่เลิก เมื่อเห็นอูเฟิงเดินออกไปอย่างเงียบขรึมไม่แม้แต่จะมองตัวเองเสี่ยวเจียวปิงเหลียงก็หันกลับไปมองซูหว่านตาเป็นประกายปริบๆซูเฉิงหว่านเย่คุณรับพวกผมไว้เถอะพี่ชายของผมบอกให้ผมมาพึ่งคุณ พี่ชายของนายเหรอ ซูหว่านสังหารมอนสเตอร์ไปด้วยคุยไปด้วยเสี่ยวเจียวปิงเหลียงเมื่อได้ยินซูหว่านถามถึงพี่ชายของตัวเองเขารีบพูดอย่างตื่นเต้น พี่ชายผมชื่อเสี่ยวโสปิงเหลียงเขาอยู่กิลหยงเย่ในเซิร์ฟหกเขาเป็นเพื่อนรักของหัวหน้ากิลเย่วี่เขาเป็นคนบอกให้ผมมาหาคุณคุณรับเราทั้งสองไว้เถอะ เสี่ยวโสปิงเหลียง ซูหว่านรู้ว่าในกีฬาของซูรุ่ยมีคนคนนี้อยู่ดูท่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้โกหกและในโลกนี้คนที่รู้ความสัมพันธ์ของเธอกับซูรุ่ยในตอนนี้นอกจากเป็นคนที่ซูรุ่ยรู้จักแล้วก็ไม่มีใครแล้วจริงๆแต่ว่าเพื่อนรักของซูรุ่ยเหรอ ซูหว่านรู้สึกแปลกใจนิสัยอย่างซูรุ่ยนั้นคิดไม่ถึงว่าจะสามารถมีเพื่อนคบในโลกนี้ด้วยคนคนนั้นต้องมีความสามารถในการทนรับความกดดันสูงขนาดไหนกันนะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่สี่เทพแห่งเกมออนไลน์รักฉันตอนที่เจ็ดสิบสี่ ตอนที่ซูหว่านเข้าสู่โลกนี้ก็คุ้นเคยกับโครงเรื่องหลักทั้งหมดในโลกภารกิจนี้แต่แรกอยู่แล้วเมื่อได้ยินซูรุ่ยพูดถึงตัวตนของเขาซูหว่านก็หวนคิดถึงประวัติส่วนตัวทั้งชีวิตของซือถูเย่ในใจในเวลาชั่วเวลาพริบตาเปรียบเทียบระดับของตัวเองในตอนนี้กับระดับของซือถูเย่อยู่ในใจซูหว่านรู้สึกว่าโลกใบนี้ยังคงเต็มไปด้วยเจตนาร้ายอันน่ากลัวเต็มไปหมดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟหัวเซี่ยจะทำอย่างไรดี ซูหว่าน เห็นซูหว่านนั่งใจลอยอยู่บนโซฟาซูรุ่ยก็กระเถิบไปข้างซูหว่านอย่างช้าๆแล้วเขย่าโทรศัพท์มือถือของเธออีกรอบพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงสงสัยจื้อจุนอู่สร้างเป็นใครเหรอ ลูกพี่ในสตูดิโอทำงานของพวกฉันน่ะ ซูหว่านตอบอย่างหมดเรี่ยวแรงในโลกออนไลน์จุดเริ่มต้นของเธอเดิมทีก็ต่ำต้อยจนน่าสงสารอยู่แล้วพอตอนนี้มาเปรียบเทียบกับซูรุ่ยซูหว่านไม่รู้ทำไมในใจถึงได้รู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษเป็นอารมณ์แบบที่พูดไม่ออกและบอกไม่ถูกทำให้ตัวเธอดูหดหู่ลงมาทันทีไม่น้อย ลูกพี่ ซูรุ่ยเลิกคิ้วขึ้นสนิทกับคุณมากเหรอ ตอนที่ซูหว่านอยู่ในห้องครัวเมื่อครู่โทรศัพท์มือถือของเธอดังไม่หยุดซูรุ่ยหยิบขึ้นมาดูอยู่หลายครั้งข้อความที่เห็นส่งมาต่างเป็นของจื้อจุนอู่สร้างเรื่องที่ถามโดยรวมแล้วก็ต่างเกี่ยวกับเกมตอนท้ายยังบอกให้เธอกินข้าวให้ตรงเวลารักษาสุขภาพต่างๆนานาอย่างเป็นห่วงเป็นใย ซูรุ่ยบอกได้เลยว่าแค่เห็นข้อความก็อารมณ์เสียแล้ว ดังนั้นเขาจึงจัดการบล็อกจื้อจุนอู่สร้างอย่างไม่ลังเลสำหรับการตอบกลับข้อความอะไรนั่นท่านแม่ทัพซูก็แค่พูดไปอย่างนั้นเองแหละ ซูหว่านไม่รู้ว่าซูรุ่ยบล็อกจื้อจุนอู่สร้างไปแล้ว เมื่อได้ยินคำถามของซูรุ่ยซูหว่านเพียงส่ายหน้าอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้สนิทมากแค่ร่วมมือกันชั่วคราวอยู่กับพวกเขาแล้วจะได้เลื่อนระดับเร็วขึ้นหน่อย ต่อไปผมจะพาคุณไปเลื่อนระดับเอง เมื่อได้ยินซูหว่านพูดถึงเรื่องเลื่อนระดับซูรุ่ยก็ตาเป็นประกายรีบหันหน้ามองซูหว่านด้วยสีหน้ามีความหวังอีกครึ่งเดือนกว่าหลังจากนี้ช่องทางข้ามเซิร์ฟก็จะเปิดแล้วถึงเวลานั้นจะมีการเปิดแผนที่ส่วนกลางกับสนามประลองส่วนกลางระดับของผมตอนนี้ถือว่ายังพอใช้ได้รอให้แผนที่ส่วนกลางเปิดแล้วผมจะพาคุณไปเลื่อนระดับที่นั่น ถึงแม้จอมเวทเป็นอาชีพที่ตายง่ายแต่ก็ไม่พูดไม่ได้ว่าเป็นอาชีพที่เลื่อนระดับได้เร็วที่สุดในหลิงเสินอาชีพที่ได้เปรียบที่สุดเวลาไปสังหารมอนสเตอร์ นายนี้ก็ถ่อมตัวจังเลยนะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วยังบอกว่าตัวเองพอใช้ได้อีกเหรอแล้วฉันควรต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปไหมเนี่ย ซูหว่านมองซูรุ่ยอย่างขำๆทำไมเมื่อก่อนฉันถึงไม่เคยพบว่านายยังมีคุณธรรมอันดีงามเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้อยู่ด้วยนะ ข้อดีของผมมีเยอะแยะคุณยังมีเวลาอีกทั้งชีวิตค่อยๆไปขุดค้น ซูรุ่ยยิ้ม พร้อมกับขยับเข้าใกล้ซูหว่านอย่างช้าๆพอแล้วฉันควรไปออนไลน์แล้วถ้าคุณเหนื่อยก็นอนในห้องนอนแขกแล้วกัน มีเรื่องอะไรเราค่อยคุยกันอีกทีพรุ่งนี้ เออ ซูรุ่ยยอมมองดูซูหว่านกลับไปเชื่อมต่อกับแคปซูลเกมในห้องนอนอย่างทำอะไรไม่ได้ท่านแม่ทัพซูบอกได้เลยว่าเขาไม่ดีใจเลยสักนิด ฮัลโหลครับคุณลุงหลี ซูรุ่ยเดินไปยังระเบียงห้องแล้วโทรหาพ่อบ้านของตัวเองทันทีแคปซูลเกมของผมที่ส่งมาทางเครื่องบินจะถึงเมื่อไรอะไรนะครับ พรุ่งนี้เช้าหรือช่างเถอะเถอะเอาตามนี้ไปก่อนแล้วกัน หลังวางสายซูรุ่ยมองไปยังถนนที่เปล่าเปลี่ยวนอกหน้าต่างหรี่ตาลงอย่างไม่รู้ตัว ซูหว่านกลับไปยังเกมเธอยังคงอยู่ในดันเจี้ยนในดันเจี้ยนอันว่างเปล่ามีแค่เงาโดดเดี่ยวของเธอคนเดียว ซูหว่านนั่งลงพิงอยู่ข้างผนังด้านข้าง ขณะนี้กล่องข้อของเธอถูกถล่มด้วยข้อความมากมายซูหว่านกดเปิดดูข้อความที่มากมายเหมือนเกล็ดหิมะขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคำขอเป็นเพื่อน ซูหว่านกดปฏิเสธไปทั้งหมดแทบไม่ได้ดูละเอียดเท่าไหร่ จากนั้นก็เห็นข้อความหลายข้อความในลิสต์รายชื่อเพื่อนของเธอ เสี่ยวเฟิงฉานเย่พี่เทียนยกเลิกคำสั่งไล่ฆ่าเธอแล้ว ต่อไปเจอกันเราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม อูเป่าเป้ยใต้เท้าไอดอนฉันดูวิดีโอของคุณแล้วคุณรับลูกศิษย์ไหมคะคุณรับฉันเป็นศิษย์ได้ไหม จื้อจุนอู่ซั่งทำไมเธอถึงบล็อกเบอร์ฉันล่ะ ตอนที่เจ้าของร่างเดิมออกจากซื่อเทียนเธอได้ลบเพื่อนสมัยที่ยังอยู่ในซื่อเทียนไปเกือบหมดเสี่ยวเฟิงฉานเย่คือคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ เขาเป็นคนกะล่อนปลิ้นปล้อนคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้น่ารังเกียจมากขนาดนั้น ดั่งคำกล่าวที่ว่าพอคนจากไปชาก็เย็นชืดก่อนหน้านี้หลังจากถูกเย่เทียนสังหารจนตกไปหลายระดับสมาชิกคนสำคัญในกีฬาซื่อเทียนต่างก็เข้าร่วมปฏิบัติการไล่ฆ่าซูหว่านกันหมดมีแค่เสี่ยวเฟิงฉานเย่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ลงมือแต่มันก็แค่นั้นจริงๆเขาไม่เคยลงมือแต่ก็ไม่เคยพูดอะไรเพื่อเธอสักคำนี่คงจะเป็นวิธีการมีชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นของเสี่ยวเฟิงฉานเย่ละมั้ง ซูหว่านครุ่นคิดอยู่สักครู่สุดท้ายก็ลบเขาออกจากรายชื่อเพื่อนของตัวเอง จากนั้นซูหว่านก็ส่งอีโมจิหน้ายิ้มไปให้อู่เป่าเป้ยพอมาถึงของจื้อจุนอู่สร้างซูหว่านครุ่นคิดครู่หนึ่งแต่ก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่ได้เป็นคนบล็อกจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก ยังไม่ถึงเที่ยงคืนดันเจี้ยนยังไม่ได้รีเซ็ตใหม่ซูหว่านจัดการข้อความจากเพื่อนเสร็จจึงเปิดดูหน้ากระดานสนทนาทางโลกอย่างเบื่อหน่ายตอนนี้ยังมีคนคุยกันถึงเรื่องของเธออยู่อีกแต่ประเด็นหลักที่ทุกคนพูดคุยได้เปลี่ยนจากการประลองกับไปหลังไปเป็นคำสั่งไล่ฆ่าที่ถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน ที่แท้ตู่หลังเป็นคนยกเลิกคำส่งสังหารก่อนแล้วตี้ซื่อเทียนก็ยกเลิกตามมาทีหลัง ที่นี้ตัวเธอเองก็ไม่ต้องไปเก็บระดับอย่างอกสั่นขวัญหายอีกต่อไปแล้วแต่ว่า ซูหว่านยังคงไม่รู้สึกดีใจ เธอไม่ชอบฐานะที่ตัวเองตกเป็นฝ่ายด้อยกว่าอยู่ตลอดอย่างนี้แต่ในโลกของหลิงเสินระดับกลับเป็นตัวกำหนดทุกอย่างช่วงเวลาที่เธอเข้ามาทำภารกิจนี้เป็นช่วงจังหวะที่แย่ที่สุดพอดีอ้างอิงจากอัตราในการเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ตัวเองบุกตะลุยแดนเจียนคนเดียวทุกวันในตอนนี้เมื่อถึงเวลาที่ช่องทางข้ามเซิร์ฟเปิดขึ้นคาดว่าอย่างพยายามแล้วคงจะฝืนเลื่อนไปที่ระดับหกสิบได้โดยประมาณ แค่ระดับที่หกสิบเองตอนนี้ไอดีจอมเวทของซูรุ่ยไปถึงระดับเจ็ดสิบแล้ว ซูหว่านถอนใจอีกครั้งอย่างที่คิดไว้การปรากฏตัวของซูรุ่ยทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวายใจ ทั้งๆ ที่รู้ว่าถ้าใช้ประโยชน์จากซูรุ่ยจะสามารถไปถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองได้โดยเร็วที่สุดถ้าเป็นซูหว่านเมื่อก่อนเธอไม่แม้แต่จะคิดแน่นอนว่าเธอจะใช้วิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดในการทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ตอนนี้ ซูหว่านรู้สึกหงุดหงิดมากตั้งแต่ที่เห็นซูรุ่ยครั้งแรกที่หน้าประตูเธอก็รู้สึกว่าในใจยุ่งเหยิงไปหมด ความรู้สึกที่เหมือนไม่รู้จักแต่ก็คุ้นเคยแบบนี้ทำให้ซูหว่านไม่อยากอยู่ในห้องนานกว่านั้นแม้แต่วินาทีเดียว เธอในตอนนี้ทำได้แค่หลบอยู่ในเกมค่อยๆจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง หลังจากที่บอกตัวเองในใจไปเป็นร้อยรอบว่าให้ใจเย็นสีหน้าของซูหว่านจึงดีขึ้นมาหน่อย เธอออฟไลน์อย่างเงียบเชียบเมื่อออกมาจากห้องนอนของตัวเองก็พบว่าไฟในห้องห้องรับแขกปิดไปแล้วประตูห้องนอนแขกอีกฝั่งปิดสนิทไม่รู้ว่าซูรุ่ยนอนแล้วหรือกำลังทำอย่างอื่นอยู่ ซูหว่านเดินไปห้องครัวแล้วรินน้ำดื่มให้ตัวเองหนึ่งแก้วจากนั้นก็หันตัวกลับไปยังห้องนอนเปลี่ยนเสื้อและนอนลง เช้าวันต่อมาซูหว่านถูกปลุกด้วยเสียงดังเอะอะรบกวนระลอกหนึ่งเธอเปิดประตูห้องนอนออกมาอย่างสลึมสลือก็เห็นคนงานกลุ่มหนึ่งกำลังย้ายแคปซูลเกมหลิงเสิน เครื่องใหญ่เข้ามาในบ้านของเธออย่างเป็นระบบระเบียบ หมายความว่ายังไง ซูหว่านมองแวบเดียวก็เห็นซูรุ่ยที่นั่งอยู่บนโซฟาห้องรับแขกอย่างไม่เป็นเดือดเป็นร้อน ซูรุ่ยได้ยินเสียงของซูหว่านเมื่อหันหน้ามาก็เห็นเธอใส่ชุดนอนสีฟ้าอ่อนยืนทำหน้างงงวยอยู่หน้าประตู จู่ๆก็รู้สึกว่าซูหว่านสภาพแบบนี้น่ารักมากเลยทำยังไงดี ซูรุ่ยรีบยืนขึ้นและเดินมาอยู่หน้าซูหว่านใช้ร่างกายของตัวเองบดบังร่างอันเพรียวบางของเธอ ซูหว่านที่น่ารักขนาดนั้นแค่ฉันดูคนเดียวก็พอแล้ว ซูหว่าน ช่วงนี้นายไปอ่านนิยายท่านประธานอะไรแปลกๆมาอีกแล้วใช่ไหม ซูหว่านรู้สึกว่าสายตาที่ซูรุ่ยมองตัวเองแปลกประหลาดมาก มันทำให้เธอรู้สึกเกรงไปทั้งตัว แคปซูลเกมของคุณควรเปลี่ยนรุ่นแล้วสองเครื่องนี้เป็นแคปซูลเกมออกใหม่ล่าสุดเครื่องใหญ่หรูหรารุ่น limited ของบริษัท ที เอ็กซ์ ผมให้คนส่งทางเครื่องบินมาโดยเฉพาะแถมยังเป็นรุ่นคู่รักที่มีแค่หนึ่งเดียวอีกด้วยผมกับคุณคนละเครื่องรหัสเครื่องของคุณคือห้าร้อยยี่สิบรหัสเครื่องของผมคือห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระหว่างที่ผู้ซูรุ่ยเอียงตัวเล็กน้อยใช้มือข้างหนึ่งค้ำประตูก้มหน้ามองซูหว่านด้วยสีหน้าคาดหวัง สีหน้าที่ขอร้องว่าเธอช่วยชมฉันหน่อยแบบนี้มันคืออะไรกัน ซูรุ่ยนายนี่ยิ่งอยู่ยิ่งทำลายภาพลักษณ์ตัวละครของนายนะรู้หรือเปล่า ขณะนี้ในใจของซูหว่านกำลังกลอกตามองบนไปหลายตลบเพียงแต่ว่าเธอกลับคาดการกำลังรบของซูรุ่ยผิดไปอย่างเห็นได้ชัด อะไรที่เรียกว่าการแสดงความรักแบบหลากหลายให้คนโสดตายกันไปข้างหนึ่งนะเหรอ ก็ต้องเป็นตอนที่หลังจากเกมสามารถข้ามเซิร์ฟได้นั่นแหละเยวี่หัวหน้ากิลหยงเย่นอกจากสมญานามว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วเขายังถูกผู้เล่นทั้งเซิร์ฟประทานฉายาสุดคูลบ้าคลั่งดูเดือดเลือดพล่านสถานฟ้าว่า มารคลั่งแห่งการแสดงความรัก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ